นะครับ ก็สวัสดีครับพี่ทุกคน วันนี้นะครับ ก็ผมอยากจะบอกพี่ทุกคนว่าช่วงกลางวันนี้ผมจะไม่ค่อยมีคลิปนะครับ ก็จะมีทีเป็นช่วงเย็นนะครับ ถ้าใครรอชิมคลิปตัวเลขนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ทำงานนะฮะ รับจ็อบนะฮะ ทำงานนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วย แต่คลิปหวยก็ลงปกตินะครับ จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะทำคลิปเยอะนะครับ เวลาทำงานเราทำงานไปด้วยอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องลงคลิปเยอะนะครับ เลขก็จะน้อยตัว รายได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้จาก YouTube ก็ดี แล้วก็รายได้จากการทำงานก็ดี มันก็ช่วยเราได้หลายอย่างนะครับ ถามว่าเงินพอใช้ไหม มันก็พอใช้ครับ แต่ว่าด้วยความที่เรามันไม่ใช่คนขี้เกียจครับพี่ เรามันคนทำงานอยู่แล้วนะครับ นั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีรายได้อะไร อย่างน้อยเราก็วางเว้นจากการทำไร่ทำนา อย่างนี้ก็ได้มาช่วยน้องชายนะครับทำงาน วันนี้ก็มาขุดหลุมกันนะครับ มาขุดหลุมกันนะครับ ยังไงช่วงเย็นเดี๋ยวลงให้นะครับ คลิปมีปกตินะครับ แต่ว่าจะลงให้เฉพาะช่วงเย็นเดี๋ยวนี้ฮะ คลิปหนึ่งหรือว่าสองคลิปเท่านั้นนะครับผม ใครที่ชอบเลขลับเลขบ่าย 2 ก็รอวันที่ 16 แอดก็สรุปให้ปกตินะครับ ในวันที่ 16 นะครับ ผมจะสรุปให้ปกตินะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ทำงานไปด้วย ทำนาไปด้วยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวช่วงเย็นก็เจอกันนะครับผม วันที่ 16 ก็ยังสรุปให้เหมือนเดิมนะครับผม ยังไงช่วงเย็นค่อยชมคลิปกันละกันนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับผม นี่ก็มากับภรรยาสองคนนะครับ รับจ็อบก็คือทำงานเนาะ ขุดหลุมนี่ไหมฮะ นี่ฮะ นี่น้องชายขุดอยู่ โอ้ อันนี้ลูกเขย หลานเขยครับ หลานเขยขุดหลุมอยู่ โอ้ หลานเขยขุดหลุมอยู่ หลานเขยนะครับเนี่ย ทำงานวันนี้เนาะ นะครับผม สังเกตก็ได้ครับ นี่แมคโครนะครับ